นี้เราอยู่กับเกม RoV ดีโง่กันเช่นเคย ก็สวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้มาอยู่กันได้ไหมโหมด Duo Deathmatch กันนะครับแล้วเดี๋ยว2 ทุ่มวันนี้ ที่จะอัด Identity V8 V2 นะครับ ก็ถ้าใครติดตามเราก็รอได้นะครับ เพราะว่าโหมดนี้มันใช้เวลาเข้านานนะครับ ตอนนี้เรามาเล่นไก่กันเลยที่ฟ้าเบาๆ น่ารักจังเลย ดิฉันอยู่สีอะไรสีแดง มาเดี๋ยวจะอัดให้ลวกเลย ไอ้นี่ไม่กดอีกอะ ถ้าเพื่อนฉันโง่นะแกตาย เอาตัวอะไรไปดีครับเจนนี่
I built this. Not bad, huh?
น่าจะอื่นดี บัตดีกว่า
Agent on assignment.
ไปล้วงแครี่ทิ้ง มาดูดิว่ามากับก้ามันจะโหดไหม นี่เป็นทั้งเมจทั้งซับนะแก ดูด้วยนะ ดูด้วยฝั่งศัตรูเขาเรียกอะไรกัน ให้อะไรไม่ได้เลยครับ ดีเลยแบบ ต่างๆโอเคชิ้น เดี๋ยวแบบ เอารูนมาผิด โอเคไม่เป็นไรใช้รูนนี้ได้เหมือนกัน ถ้าใช้รูนนี้แหละโอ้เดี๋ยวทอนฟาร์มเหรอ เฮ้ยนี่มันโมดูโอดิสแมทนะเฟ้ย ให้ใครสอนได้เอาทอนมาฟาร์ม อาจารย์แบบว่าไม่ได้บัตรระดับแกไม่ได้มาตัวเดียวนะ แกมาคู่กับลาวิว ไอ้นี่ ดูดิถ้าฝีมือเก่งนี่พอโอเค แต่ถ้ากากได้ขอด่าไปเลย โอ้โหคิสซี่
Welcome to Deathmatch.
เข้ามาในเกมนะครับ แล้วก็ซื้อของเลย เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหล เด็กก็มาแล้ว ดูดิมีใครยิงเช็คมางั้นยิงเช็ค
You never see it coming.
โอเคมีเซตก้าอยู่ด้านบน มีจีน่าด้วย ทางนี้ทางนี้ทางนี้มาเร็วมาเร็วมาเร็วเร็ว พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง ดูมันตี เดี๋ยวสโลว์ก่อนใจเย็นใจเย็น โอ้เดี๋ยวรับไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวมันเก็บเลือดเดี๋ยวมันเก็บเลือด เรียบร้อยครับเก็บเอาได้เก็บ
An enemy has been defeated.
มีเจ้มาเจ้มา
Kill.
โอ้ยถอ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 ยก่อนถอยก่อน
I am the blade.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มากันกล้าถอย
Ace.
มากันกล้าฉันรอดว่ะ รอดแล้ว
Ultimate.
อ่ะ เลือดเยอะแล้วค่ะเลือดเยอะสู้คนนะ น่าฉันดักนะ
Ace.
I
You have defeated an enemy.
โอ้ยเดี๋ยวมันแค้นอีก
You'll never
เออจนได้มันแค้น
You have been defeated. Retreat.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Minaho Nakaparan Evilbanin.
โอเคเดี๋ยวยิงเช็คแป๊บอยู่ไหนกันนะ ยิงเช็คไปดูดิเผื่อมีบัฟ อยู่ไหนกันนะ โอ้เยี่ยมเซเลก้ามา
You have defeated an enemy.
ก็อยู่นะไม่อยู่ละ ไอ้ห่านี่มันไม่คิดจะปล่อยยังไง ฉันขอ มันไม่ตัวที่มันกำลังนวลเนี่ย เออ
My blade.
ลาลาลาตัวมาตัวขอตัว
You have defeated an enemy.
ถอยเร็วถอยเร็วถอยเร็ว
Double kill.
ฉันไปละ
What are my orders?
อย่ายุ่ง ดูมันหิวมันน่าถอยเร็วถอยเร็ว ใจเย็นใจเย็นเออเอาเลยเอาเลยตอนนี้เต็มทุกคน
Onslaught.
มามามายิงสิยิงสิ มาดิมาดิ เอออย่างนั้นแหละมันกล้าโหด
Double kill.
มาเลยมาเลยมามา ยิงเช็ค
Ace.
โอเค
It's over. Time to die.
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง จังหวะนี้กำลังตีกันอยู่เลยจังหวะนี้พี่ขอนะคะ ใครได้เนี่ยวิเลจ มันกันได้ฉันจะตายว่ะ อย่าตามมานะ เก็บเก็บ ดูมันหิวไอ้ โอ้ฉันไม่อยู่ละ
Ace.
มันว่าซับที่ซับที่ซับที่เอออย่างนั้นอย่างนั้นอ่ะ ซับถอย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 
Ace.
เออมันเก็บว่าเอาเลยมาเลยจังหวะนี้เอาเลยเอาเลยเลย
Onslaught.
ดูมันดีโคตรเลย ไม่ทัน ไปแล้ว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 
I'll never escape the shadows.
Shut down.
มากันก้าฉันจะตายแกไม่เห็นเลย โอ้โหใช้มากันก้าตัวเดียวเลย บอกให้ถอยไม่ถอยไม่ฟัง
Double kill.
ก็จะเล่น
What are my orders?
โหด ไปกันต่อเลย โหลาวิวต่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่มันมาคู่กับเวเลส เร็วเร็วเร็ว
You have defeated an enemy.
My blade quivers.
รถกระโดดตัดคอ
I am the blade.
โอ้ดูมันมาลาดเลย อันตีเลยตีเลยตีเลย อีกกูยังไม่มาโอเคมาแล้วยิงเลยยิงเลยมากันก้าเลย
Double kill.
โอ้ตายคู่ โอ้โหมันได้ที่หนึ่งเลย
What are my orders?
Enemy triple kill.
ดูดิมันได้ที่หนึ่งเลย เดี๋ยว
An enemy has been defeated.
ย้ายเวเลสเข้าไปอยู่ด้านบนแล้วกัน
Ace.
ต้องขอตัวนี้ โอ้โหดูมันหิว มัน
Just one night?
ตามมากัดหน้าผมมากเลย
I can't work like this.
Shut down.
โอ้ยช่วยกันหน่อยก็ได้นะ พี่
You'll never escape the shadows.
มันไม่หิวมาจากไหนเนี่ยกูถามหน่อย
You have been defeated.
ดูกินหน้ามันหิวอ่ะ เอามาเลยเอามาเลย เอาอีกทีหน้า เฮ้ยมันเป็น
Enemy ultimate.
กดรอยตามไป
An enemy has been defeated.
หาไม่โดน
I am a shadow.
เออ ไม่ได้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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ดูมันหิวดิ ดูมันลุมดิหาสัตว์ มันชอบ ลุมอ่ะกูเกลียดมากเลย
You have been defeated.
ไอ้พวกชอบลุม
Aced.
พอเห็นว่าเป็นคนอ่อนแอนี่ชอบมากเลยใช่ไหมได้เดี๋ยวจะจัดให้ ให้รู้สักหน่อยว่าคนอ่อนแอเป็นไง โห ไอ้ขอถอนคำพูดนะ มันแรงเวอร์ เอายิงนี่ก่อนยิงนี่ก่อน ยิงนี่ก่อน ถอยมาแล้ว
Retreat.
ถอยมาถอยมา
Enemy double kill.
ทำเลยมาเรียนด้วยนะ จะไปทำให้
Shut down.
อีเซลิก้ามึงจะไม่ปล่อยกู ดูที่มันหิวอ่ะ ไอ้สัส
Never escape.
มาฆ่าสู้มันดิลูก สู้มันนี้มันหิว มันหิวสับ
Enemy triple kill.
สู้มันดิลูก มากันกล้าสู้มันสู้มันเร็ว
Shut down.
ไหลเลยจังหวะนี้ไหล โอ้ยใหญ่
Enemy double kill.
ดูไอ้ห่า
Ace.
เลวเลวไอ้พวกเลวเจอกูสักดอกก็ได้อีนี่สัตว์ พวกเลว เพราะมึงเลยหามากันกล้านี่ อย่างน้อยเซริก้ามันก็ได้ที่โหล ก็ดีอยู่ เดี๋ยวจะลองเล่นหนึ่งครั้งนะคะ ไปดูว่าจะเจอใคร แรก เป็นก็คือวิลกินของคลิปหนูจ้ะยังไม่มีตัว มารอบนี้กูขอคาเฟนี่
I built this. Not bad, huh?
จะเอาไปยิงให้มันสะใจสักหน่อย จะยิงให้สะยิงให้ หายคันไม้คันมือสักหน่อย เอาตัวอะไรกันแน่เนี่ยมึง ลิงเหรอ ลิงเหรอพูดจริงดิ เออลิงก็ลิง ลิงก็ลิงเถอะดูดิว่ามันจะโหดไหมลิง โอ้โหแล้วแต่ย่า ใครอะนายโดม ไหนดูดิฟ้าฝั่งไหนมีใครบ้างโอ้โหเจอทออีกแล้วไม่อยากเจอทอแล้ว เจอคราวที่แล้วที่แก้วแตกไปมากอะ ไอ้ให้มันโหดจริงๆอะลิง ไอ้ให้มันโหดหน่อยเถอะ อินาตายะนี่ก็น่ากลัวเลย ถ้าเกิดขึ้นมานี่งานงอก มาเริ่มแล้วเริ่มแล้วไปแล้วไปแล้ว เออเราซื้อได้อยู่แล้ว แต่ก็คือมันไม่มีก่อเกิดให้เรางั้นเราต้องออกของชิ้นอื่นแทน
My bullets see you.
อุ้ยเอา skill มาผิด
This weapon is my best friend. My bullets see you.
อย่างนั้นแหละพี่ลิง โอ้โหพี่ลิง ถอยเร็วลิงถอย
Blood.
ชีวิตนี่มันได้ first blood เลย โหเกิดมานี่เริ่มนวลเนี่ยกันเร็ว มาก
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
เกิดมาทำไมเริ่มเกมมานี่ทำไมชอบนัวเนียกันจัง ฟินิกฟินิกมา ถอยลิง ฟินิกมันมา ง่ายๆการคือไม่เสียติฟรี
There are many like it, but this one is mine.
มาเร็วเร็วเร็วจังหวะนี้นาตายา นาตายากำลังนัวเนียกันอยู่ มันต้องขอแล้ว
You have defeated an enemy.
ระยะเลยนาตายาเลย กลายเป็น double kill ไปนะครับ ไงล่ะอุ้ยหลับเมีย
Double kill.
มันจะมาทวงเมียไปคืน มันจะมาแค้นเมีย มันจะมาแก้แค้นให้เมียมัน เราอยู่ห่างไว้ดีกว่า
Ace.
เอ้ยถอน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 อยู่ข้างหลัง ใจเห็นไหมเนี่ย
Weapons need as much care as my skin.
ไอ้ห่า จะทำอะไรอยู่เนี่ยโอ้ยก็บอกว่าถอดใหม่ โอ้ตายตายตายกูตาย อะไรกู
Ultimate. An ally has been defeated. Enemy ultimate.
This weapon is my best friend.
เก็บเร็วเก็บเร็วเก็บเร็ว โอ้โหรอบนี้ยิงได้ไกล โอ้ยแวนแวนแวน แวนมาแวนมาเปิดประตูตู้เย็นออกมา มาเร็วมาเร็วมาเร็วมันเริ่มนัวเนียกันแล้ว ให้มันโดนติกูทีเถอะ เดี๋ยวเรามันเกิดเดี๋ยวเรามันเกิด ลิงถอยเร็ว กูช่วยอะไรไม่ได้มึงกูช่วยอะไรกูช่วยมึงไม่ได้เลยนะ
An ally has been defeated.
โคตรยาก
I always get what I want.
คู่นี้มันโหด คู่นี้มัน
Enemy double kill.
พูดแต่ยากอะไอ้นี่มันโหดว่ะมันได้ที่หนึ่งเลยว่ะ
Aced.
ดังนั้นเราจะไปฆ่าเมียมัน
Shut down.
เราจะไปฆ่าเมียมัน
They all might like it,
เร็วเร็ว
but this one is mine.
โอ้ตาย
An enemy has been defeated.
ดูเดี๋ยวได้ที่เกือบที่โหลเลย
Shut down.
มันโหดมาก
Nina ho Nathaparin, Ifau Banin.
ทำอะไรเนี่ย ไปเร็วเราไปฆ่าแวนกันเถอะ
Enemy onslaught.
โอ้นี่มันมาหลอดสายคิวนี่หว่า โอ้มันเริ่มมาเนี่ยกันแล้ว
You have defeated an enemy.
เร็ว เร็วเร็วเร็วตอนนี้ที่ต้องเริ่ม รอเก็บหมด
Kill. Ace.
ฟาร์มทองกันนะ
Double kill.
กลายเป็น double kill ไปนะคะ เดี๋ยวใครยิงคิวจะซันอัด ถอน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 
Enemy bloodbath.
ใจเย็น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  ถอนก่อนถอนก่อน
Down.
ไปแล้วไม่อยู่แล้วกู โนมันวิ่งตามมาด้วย เกือบตาย
Ultimate.
จะตายไง โอ้เยี่ยมยอดถอนมา ยิงดิยิงดิ โอ้ย
Onslaught.
I will not be defeated so easily.
มันโหดลิงถอยเร็ว
Shut down.
ลิงจะตาย
Enemy double kill.
สองเกิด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 รีบไปทีมาเลย
Enemy double kill.
Home at the party, Evil Bunny.
แค่หลอดสายทีขึ้นมาโอ้โห โอ้โหมันมาแล้ว
An ally has been defeated.
โอ้ยใครก็ได้ช่วยกูทีเถอะ
You have defeated an
เออ ลิงสู้มึงลิงสู้ดิ นี่มันลิงโง่ดีกว่า
enemy. Legendary.
ถอยเลยถอยเลย คิดยังไงเนี่ยคิดจะไปสู้ตอนที่เลือดมันน้อยกว่า ตาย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 
Izu Valhor!
เฮ้ยช่วยกูหน่อยเถอะมึงช่วยกูสักนิดหนึ่งก็ได้ไอ้ห่า ลิง เผือก
You have been defeated.
มึงโง่คนเดียวเลยห่าลิง
So easily.
มึงเพราะมึงเลยลิงเผือก มึงเล่นยังไงของมึงวะดูดิตายทั้ง5ตัว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงพอเท่านี้ครับ ก็ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่บ๊ายบายครับพอดีว่าคลิปเมื่อกี้เปิดเสาไปนะคะบ๊ายบายครับ